ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Exciter ทุกคนนะครับ หรือว่าคนที่กำลังสนใจ Exciter ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกข้อเสียที่ผมไม่ชอบเลยของเจ้าตัว Exciter 155 นะครับตัวที่มันมีเป็นวาล์ว VA หรือตัวที่มันมี abs นะครับ ข้อเสียที่ผมบอกเลยว่าไม่ชอบเป็นอย่างแรงเลย แล้วคือแบบ เป็นข้อเสียที่ผมแบบ สายรักรถอะไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยคือเรื่องของชุดสีของมัน หรือชิ้นส่วน fairing ของมันนั่นเองนะครับ ชิ้นส่วน fairing เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างไงนะครับ เอาล่ะ เรื่องของรูปทรงความสวยงามไม่เถียง มันเป็นรูปทรงที่สวยมาก สวยมาก แต่ มันก็จะแลกมาด้วยกับปัญหาการ maintenance รถ อย่างของผมเนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมรื้อรถมาเนี่ย ผมเพียงแค่จะต้องการ เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนโช้คนะครับ ซึ่งผมต้องรื้อชุดข้างตรงนี้ออกหมดเลยทั้งซ้ายและขวานะครับ ซึ่งการรื้อถ้ามันรื้อแบบเข้าใจไหมชิ้นส่วนมันติดกันอย่างเงี้ย ยกปึ๊บออกมา ก็ไม่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ แต่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ชุดสีของมันเนี่ย มันจะแยกเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้เลยเอาแค่ด้านข้างนะ อกต้องรื้อออกมา ชิ้นส่วน fairing ด้านข้างตรงนี้ก็ต้องรื้อกี่ชิ้น1 2 3 4รวมเป็น4 4ตรงนั้นก็อีก3เป็น7ชิ้นที่ผมต้องรื้อมาแล้วแต่ละชิ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ายกทีเดียวแล้วออกได้เลย มันก็ต้องมีแบบ เขาเรียกอะไร ลำดับในการถอดมันต้องมีลำดับในการถอดคุณอยู่ๆจะมาเลื้อยตรงด้านไอ้ตรงด้านข้างตรงเนี้ย ตรงส่วนเนี้ยออกมาเลยก็ไม่ได้ คุณต้องรื้อ ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ <laughs> ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ ไล่อก ต้องทำสองข้างนะถอดออกมาสองข้างถอดออกมาถอดตรงนี้ออกมาและค่อยมาถอดตัวนี้ออกมาเพื่อจะมาเปลี่ยนโช้คตรงนี้ ซึ่งตัวใหม่เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยทำเกี่ยวเรื่องของ maintenance รถ Exciter ตัว155เนาะแต่ทำไมกับตัว150เนี่ยผมถึงแบบเดี๋ยวก็เอามาลื้อนู่นเดี๋ยวเอามาทำนี่ใช่ไหมเพราะว่าตัว150มันถอดง่ายมากชิ้นส่วนมันไม่เยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นตัว150ผมถอดแค่ตรงไหนรู้ไหม ผมถอดแค่ ตรงนี้แล้วอาจจะตรงนี้แค่นี้แหละนะถอดแค่นี้ซ้ายขวานะครับจบ แล้วก็คือตำแหน่งน็อตมันถอดง่ายมากแต่ไอ้ตัวเนี้ย ตำแหน่งรูน็อตตำแหน่งยึดอะไรต่างๆมันซ่อนไว้อย่างดีเลย มันก็เลยแบบต้องมีลำดับขั้นตอนในการรื้อเอาง่ายๆคือผมสามารถรื้อตรงเนี้ย รื้อ150อ่ะ ภายใน5นาทีไม่เกินนี้ไม่เกิน5นาทีรื้อได้หมดทั้งคันแต่ตัวเนี้ย ต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อย5นาทีขึ้นไป แล้วคือ fairing มันเยอะไม่พอ fairing มันเยอะไม่พอน็อตยึดอีกโห กี่ตัวเนี่ย ไอตัวนั้นไม่กี่ตัวเองนะ เนี่ย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอาจจะเป็นข้อดีแต่ก็อาจจะเป็นข้อเสียในตัวคือ ด้วยความที่เป็นรถ yamaha ด้วยความที่เป็นรถ yamaha เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า fairing มันตึ๊บขนาดไหนตึ๊บนี่คือแน่นมันแน่นมากล็อกแต่ละตัวคือแบบแม่งแข็งสุดๆแน่นสุดๆขนาดรถใช้มา 5-6 ปีมันยังไม่หลวมเลยสักนิด <laughs> ถอดมามันกว่าจะงัดได้กว่าจะแบบ กว่าจะแบบดันอะไรออกโอ้โหเหนื่อยชิบหายพูดอย่างเงี้ยเหนื่อยชิบหาย ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถ Honda ถ้าเป็นรถ Honda 5 ปีมันก็แบบน่าจะหลวม <laughs> อย่าแฟนๆ Honda อย่าว่าเถอะแต่อันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมก็ขี่ผมก็มี Honda ขี่นะ <laughs> แต่ไม่ได้เอาออกมาโชว์ นั่นแหละ <laughs> รถผมจับมาเยอะแล้วหลายหลายรุ่นหลายค่ายแต่ เสน่ห์ของ yamaha คือ fairing แม่งแน่นต่อให้แม่งก็ใช้ไปกี่ปีกี่ปีถ้าคุณไม่ได้สายถอดบ่อยนะมันก็จะแม่งไม่หลวม <laughs> มันก็จะไม่หลวมมันก็จะอยู่อย่างนั้น แน่น จนแบบเนี่ยทั้ง fairing มันเยอะลำดับการถอดมันเยอะนะครับจุดยึดต่างๆน็อตเอยแล้วก็เรื่องของความแน่นมันทำให้การ maintenance รถของ Exciter ตัว 155 ย้ำนะตัว 155 ไม่ใช่ 150 155 155 abs มันทำได้ยาก มันทำได้เหนื่อยมากเวลาแบบ นึกถึงอ่ะถ้าจะเข้าถึงส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องรื้อออกมาละส่วนข้างหน้าอะไรพวกเนี้ยส่วนองค์ทรงอกอะไรเงี้ยรื้อนะครับยิ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนโช้คเนี่ย ไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวต้องรื้อตรงนี้ออก หรือไม่ต้องไม่น่าจะต้องผมขอดูก่อนนะครับ เพราะว่าใส่โช้คมันก็แค่ถอดตัวนี้ออก นั่นแหละ ก็ต้องรื้อนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อเสียที่ผม ไม่ได้ออกมาพูด ไม่หรอกคือข้อเสียจริงข้อเสียของมันจริงๆเลยแหละตัวเนี้ย จากรถที่แบบ มันจะเป็นรถกึ่งบ้านๆเนาะ รถบ้านๆเนี่ยมันจะ maintenance ง่ายไอตัวเนี้ยยอมรับเลย maintenance ยากกว่ารถบ้านนิดนึง นิดนึงจริงๆแต่ก็พอถอดได้พอแบบอยากจะเอามาทำนู่นทำนี่ หรือแป๊บๆไม่เป็นไรแต่เนี่ย ผมจะรื้อที คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วอีกว่าใช้ รื้อยังไงจะใช้เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่างผมรื้อมาแล้วตอนเนี้ย เป็น10 นาที แต่รื้อทีผมก็ทำออกมาทำคลิปเนาะ โอเคนะครับนี่คือข้อเสีย ที่เป็นดาบสองคมสวยสวยจริง fairing มันสวยจริงสปอร์ตจริงแต่ก็ต้องแลกมาแบบกับ การ maintenance ที่ยุ่งยากขึ้น แต่ก็ยังดีหน่อยคือ Exciter การดูแลมันไม่ได้จุกจิกอะไร <laughs> มันไม่ได้จุกจิกอะไรเลย มันก็เหมือนรถทั่วไปแหละ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องดีๆน้ำมันเครื่องดีๆคุณขี่ไปเถอะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เช็คตามระยะทางขี่ไปเลยไม่จุกจิกนะสำหรับผมใครว่า Exciter จุกจิกสำหรับผมไม่จุกจิก ไม่จุกจิกเลย การดูแลการเปลี่ยนอะไหล่เป็นการเปลี่ยนอะไรที่มันต้องเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ทำได้ง่ายอยู่อย่างน้ำมันเครื่องทำได้ง่ายไม่ต้องถอดอะไรเยอะแยะมากมาย ไอ น้ำยาหล่อเย็นเนาะก็นานๆทีเปลี่ยน2 ปีเปลี่ยนทีหรือปีหนึ่งเปลี่ยนทีอะไรเงี้ยแต่เนี่ย3 ปีผมเปลี่ยนทีก็ มันงั้น ยางก็เหมือนกันยางก็อยู่ข้างนอก มันก็ไม่ข้างในก็แทบไม่ต้องดูอะไรยกเว้นไส้กรองนั่นก็ ถอดกึ่งยากอยู่ถอดกึ่งง่ายกึ่งยากอยู่เพราะต้องถอดตรงนี้ออกมาแต่ก็ไม่ต้องถอดพวกแฟริ่งข้างๆออกก็ทำได้อยู่ แต่ถ้าใครอยากจะคลีนให้มันสะอาดจริงๆก็น่าจะคิดหนักแล้ว <laughs> อันนี้ผมก็ยังคิดอยู่เลยว่า หลังจากใส่โช้คแล้วผมจะเอาไปคลีนดีไหม ฝุ่นมันเยอะเหลือเกินก็โอเคนี่คือ ข้อเสียหลักๆของ Exciter ตัว 155 นะครับที่ผม ไม่ได้พูด <laughs> ไม่ได้อะไร นั่นแหละ รถมันสวยก็ต้องแลกมากับการดูแลที่มันยุ่งยากขึ้นเนาะ